สวัสดีชาววันพฤหัสบดีค่ะ แม่หมอมาบอกดวง จากวันที่ 6 ถึง 10 มกราคม 2568 หรือว่า 2025 นะคะ เป็นการบอกดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัวค่ะ จากพลังงานไพ่ยิปซี ที่มีความลึกลับ แม่หมอชอบความลึกลับของไพ่ยิปซีนี่แหละค่ะ ถึงได้เรียนรู้นะคะ แล้วคุณสามารถรู้ด้วยตัวคุณเอง ว่าตรงกับคุณไหมพลังงานไพ่นี้นะคะ ก็เริ่มจากวันที่ 6 มกราคม ชาววันพฤหัสบดี คุณได้ไพ่สี่ดาบค่ะ การปล่อยวาง การรู้จักนิ่งกับปัญหาที่ต้องเผชิญ เรียกว่าอยู่เป็น เมื่อเจอปัญหาหรือว่ารู้ว่าอะไรคือปัญหา คุณไม่ไปยุ่งเกี่ยว คุณก็ปลอดภัยนะคะ คนที่เฉลียวฉลาด เขาจะรู้จักเอาตัวรอด รู้จักแก้ปัญหาหลบหลีกปัญหา แล้วก็อยู่กับปัญหาได้ คุณก็เป็นอีกคนนะคะ ชาววันพฤหัสที่วันที่ 6 นี้ คุณเอาตัวรอด แล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดปัญหาสำหรับตัวคุณ วันที่ 7 มกราคม ชาววันพฤหัสบดี คุณได้ไพ่ราชินีเหรียญนะคะ เรื่องการเงินอู้ฟู่ มั่นคง มั่นใจ คุณเป็นคนที่เรียกว่ามีฐานะการเงินคนหนึ่ง คือจะมากจะน้อย ก็เรียกว่าไม่ขัดสน แล้วก็มีเหลือกินเหลือใช้แบบเหลือเฟือ บางคนก็อาจซื้อของมีค่ามีราคาไว้ครอบครอง เป็นวันแห่งความสุขของคุณ ได้สิ่งของมีราคา หรือว่ามีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็รู้คุณค่าของตัวเองเต็มเปี่ยม เป็นคนที่วันนี้คุณจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง รู้ว่าตัวเองมีดีอะไร เก่งอะไร มีความสามารถอะไร เป็นรู้คุณค่าของตัวเอง มั่นใจ มั่นใจนะคะ มั่นใจตัวเอง วันที่ 8 มกราคมค่ะ คุณวันพฤหัสได้ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ถ้วยพลังงานความสุขสมหวังความสบายใจ ความมั่นใจ ความสบายใจในการเริ่มต้นได้ทำสิ่งดีๆ ถ้าคุณเป็นลูกน้อง คุณก็เป็นลูกน้องที่ดี หรือเป็นลูกที่ดีที่กตัญญูทำให้พ่อแม่สบายใจ ถ้าคุณเป็นพ่อแม่ เป็นหัวหน้าเป็นเจ้านาย ก็มีลูกน้องที่ดีจงรักภักดี แล้วก็มีลูกน้องเป็นคนดีอย่างนี้นะคะ ทำให้คุณมีความสบายใจ มีความสุข ในวันนี้ 9 มกราคม ชาววันพฤหัสบดี คุณได้ไพ่3เหรียญ รางวัล ความสุข ความโชคดี ข่าวดี เป็นสิ่งที่คุณได้จากการมานะภาคเพียร หรือทำมาตลอด จนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ได้ของขวัญ ได้ข่าวดี ได้รางวัล แล้วก็ มีความมั่นใจในสิ่งที่ทำ ว่าคุณมาถูกทางแล้ว ใช่แล้ว แล้วคุณจะสร้างสิ่งนี้ต่อไป 10 มกราคมค่ะ ชาววันพฤหัสบดี คุณได้ไพ่5ดาบ บางครั้งการรู้จักยอม ก็จะทำให้คุณอยู่รอดในทุกสถานการณ์ ไม่ดื้อรั้น ไม่เอาแต่ใจ ไม่เชื่อมั่นตัวเองเกินไป รู้จักประเมินสถานการณ์ ว่าตอนไหนควรสู้ ตอนไหนควรถอย คุณเฉลียวฉลาดมากค่ะ บางครั้ง เราประเมินตัวเองแล้ว ยังไม่พร้อม ก็หลบก็ถอยไปตั้งหลักก่อนนะคะ คู่ต่อสู้บางครั้ง เขาอาจจะเก่งกว่าเราเหนือกว่าเราทุกอย่าง เราก็อย่าเพิ่งสู้ตอนนี้ ไว้เราเตรียมพร้อม ค่อยมาใหม่ยังไม่สาย ถ้าเรายังมีลมหายใจอยู่ การไม่ดันทุรังดื้อ โดยไม่ประเมินตัวเอง ไม่ดูกำลังกาย กำลังใจ กำลังทรัพย์ หรือความสามารถของเรา เราอาจจะแพ้ตลอดไปก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเรารู้จักถอยในบางสถานการณ์ คุณมีโอกาสชนะ แล้วอาจจะชนะตลอดไปด้วยค่ะ รู้เขารู้เรา รบ100 ครั้งก็ชนะ100 ครั้งค่ะ เนี่ยสุภาษิตนี้ใช้ได้ตลอดเวลาทุกสมัยเลยล่ะค่ะ นี่คือพลังงานโดยรวมแม่หมอนำมาเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทุกๆคนในการใช้ชีวิตในแต่ละวันนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ทุกๆคนค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์และยังติดตามช่องแม่หมออยู่ แล้วก็ขอบคุณสำหรับผู้เข้ามาใหม่ กดกระดิ่งกดติดตามไว้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ